หากระบะจัดทรงพร้อมล้อและท่อซิ่งมาทางนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับผมอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์รถมือสองเต็นท์นอบออโต้คาร์ค่ะ ใครมองหารถกระบะแต่งซิ่งมาทางนี้ ผมจะพาไปชมกันค่ะ มีรุ่นไหนและเป็นที่ต้องการกับลูกค้ากันบ้าง เดี๋ยวพาไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ คันแรกของเรากันเลยค่ะ 4 ประตู Isuzu เครื่อง 2005 ปี 2012 นะคะ ราคา 480,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้ายังได้ไปพร้อมแม็กและก็ยางใหม่นะคะ ตัวนี้สามารถฟรีดาวน์นำเงินกลับบ้านได้เลยค่ะ มองหาเกียร์ออโต้ต้องไม่พลาดคันนี้ Mazda BT 50 ปี 2012-2013 ได้ไป 4 ประตูตัวสูงแบบนี้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 380,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ อีกหนึ่งคันที่ต้องพูดถึงนะคะ Mitsubishi Triton 4 Wheel เกียร์ออโต้ 4x4 ราคาน้องอยู่ที่ 429,000 บาท ปี 2011 ใครอยากได้ผ่อนถูกได้เกียร์ออโต้พร้อม 4 Wheel ต้องคันนี้ค่ะ รุ่นนิยมคนตามหาสำหรับ Isuzu แคปเตี้ย SLX เครื่อง 2005 ปี 2009 ราคา 350,000 บาทค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดค่ะ จะซ้ายหรือขวา เลือกไม่ได้ เอาทั้งคู่ก็ได้ค่ะ คันนี้ปี 2012 Toyota Vigo Champ 4 ประตูตัวสูงเป็น 4x4 ด้วยนะคะ หายากมาก ๆ เลยค่ะ หรือจะเป็นขวามือของเรานะคะ คันนี้ปี 2013 เกียร์ออโต้ค่ะ 4 ประตูยกสูงนะคะ สนใจคันไหนมาดูได้ทั้ง 2 คันเลยค่ะ ที่ไหนไม่มีที่นี่มีอีกแล้วค่ะ r e v o Cab นะคะ สีน้ำเงินแบบนี้เลยค่ะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ปี 2015 เครื่อง 2.4 บอกเลยนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะหล่อดุออปชั่นครบต้องคันนี้ MG 2020-2021 ราคา 489,000 บาท หา 4 ประตูยกสูงราคานี้บอกเลยไม่มีค่ะ ยอดฮิตตลอดกาล 4 ประตู Isuzu X Series ปี 2013 ราคาลดเหลือเพียงแค่ 539,000 บาท ลูกค้าสามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ ที่สำคัญผ่อนได้นานสูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าที่นอบออโต้คาร์ของเรามีรถกระบะทั้งแคปเตี้ยแคปสูง 4 ประตูเตี้ย 4 ประตูสูง ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันมากมายเลยค่ะ ใครอยากทดลองขับเข้ามารับชมรถตัวจริง ก็เข้ามาได้นะคะ ที่เต็นท์นอบออโต้คาร์ของเรา 3 สาขาค่ะ ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้น ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวค่ะ เรามีบริการฝากเซ็นสัญญาถึงที่ส่งมอบรถให้ถึงบ้านนะคะ สามารถนะคะวิดีโอคอลเพิ่มเติมข้อมูลของรถได้ค่ะ ใครไม่สามารถที่จะมาดูรถได้นะคะ ก็สามารถให้เซลล์เราดูแลเบื้องต้นได้เลยค่ะ ที่สำคัญค่ะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของรถพลิกคว่ำชนหนักและน้ำท่วมนะคะ เพราะที่นี่เราคัดรถมาเป็นอย่างดีทุกคันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ใครสนใจรุ่นไหน อย่าลืมทักเพจนอบออโต้คาร์ของเรากันมานะคะ สวัสดีค่ะ